ว่ามาเล่นประจำมันขาดแล้วมันจะมีปัญหาทางความรู้สึก ยังไม่ขึ้น ติด Facebook เหรอ Facebook ไปติดอะไร Facebook ก็มีเกมนะ คุย
ติดคนในเฟซบุ๊ก
แชทแชทในเฟซใช่ไหม เออ มันเมื่อยจะตายไปแต่มีแต่มาก็มี Facebook อะ แต่ไม่อยากเปิดเลยคนมาปรึกษาเออขี้เกียจเปิด โพสต์ข้อความมาทีนี้มันเป็นเป็นแชทด้วยใช่ไหม ต้องตอบปัญหาถามถามถาม นะ ไปติดไปติดมากเท่าไหร่เธอก็เหมือนเขาบอกติดอินเทอร์เน็ตเนี่ยยิ่งกว่ายาเสพติดมันจะสั่นต้องในในประเทศจีนต้องเข้าเข้าโรงพยาบาลเลยนะ ทุกวันนี้เนี่ยรัฐบาลนี้จะแจกอะไร จะแจกอะไรน้องๆเธอ แท็บเล็ตใช่ไหม เออถามพ่อแม่เธอเล่นเป็นยัง แล้วน้องเธอจะมีแท็บเล็ตอะนะ คราวนี้เสร็จละ น้องเธอจะเล่นเกมไหมเธอว่า มันต้องเล่น บีบีเธอขอเล่นมันด้วยใช่ไหม ไหนดูเถอะไม่เคยเห็นหรือเปล่า ตังค์ไม่มีซื้อ ได้พูดถึงจิตที่มันถูก ครอบงำเราก็เป็นเป็นทาส ถ้าอยากเป็นอิสระเนี่ย พระเจ้าบอกให้ต้องให้มีข้อปฏิบัติคือมีศีลห้า ขึ้นมาจริงๆเช่น เธออยากโกรธไหม ไม่อยากโกรธใช่ไหม โกรธแล้วทุกข์หรือสุข ทุกข์มากเลย เขาบอกโกรธห้านาทีเนี่ยน่าจะย่นเป็นสองแสนเท่าของปกติ ห้านาทีนะ ย่นแสนสองแสนเท่าแถมไมเกรนแถมมะเร็งอีก เพราะจิตจิตวิญญาณที่เธอโกรธปั๊บเนี่ยร่างกายจะผลิตสารทุกข์ขึ้นมาทันทีณบัดนั้น มันจะทำลายร่างกายเธอเลย เธออยากเลิกโกรธใช่ไหม วิธีการเลิกโกรธทำงี้ เธอก็พิจารณา เธอจะโกรธตอนไหน เขาด่าเธอ โกรธไหม เขาว่าเธอจะโกรธไหม โกรธ พ่อแม่ด่าใครด่าเธอก็แล้วแต่ไม่ว่าใครด่าเธอในโลกนี้นะ เธอก็ตั้งสติเลย เขาด่าเธอถูกหรือผิดถ้าเขาด่าเรา เราผิดควรโกรธไม่ควรโกรธ ไม่ควรโกรธ เออเราผิดจริงแล้ววันนี้มันด่าถูกใช่ไหม ควรขอบคุณว่าขอบคุณครับ ที่ด่าวันหลังด่าใหม่นะ เพราะด่าถูกใช่ไหม ถ้าเราไม่ผิดควรโกรธไหม ไม่ควรอีกทำไมอ่ะ เพราะอะไร
แก
ก็เพราะเราไม่ผิดนี่ไปโกรธทำไมล่ะ ใช่ไหมก็เราไม่ผิดแสดงว่าคนด่ามัน ผิด ก็เขาผิดเราไม่ผิดเราก็ไม่ควรโกรธอีกใช่ไหม คนนั้นมันผิดเราไม่ผิดเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสเราก็บอกเขาฉันไม่ผิดนะมาด่าฉันทำไม เราไม่โกรธนะแค่นี้ก็จบ